รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะได้ลงพื้นที่พบปะพ่อค้าแม่ค้าและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตลาดนัดปากบางตำบลปากบางอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะ ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่ตลาดนัดปากบางตำบลปากบางอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาพบปะพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนพร้อมกับเปิดตลาดนัดปากบาง68อย่างเป็นทางการโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลารองผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ตรวจราชการกระทรวงคมนาคมนายอำเภอเทพาผู้นำท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมเป็นจำนวนมากค่ะโดยรองนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวนะคะว่าตลาดนัดปากบาง68เกิดจากความร่วมมือของชุมชนหน่วยงานภาครัฐและผู้นำท้องถิ่นเป็นศูนย์กลางจำหน่ายสินค้าเกษตรสินค้าประมงพื้นบ้านผลิตภัณฑ์ชุมชนและโอท็อปของตำบลช่วยสร้างช่องทางรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้ประกอบการรายย่อยและชุมชนโดยรวมค่ะรวมถึงส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากและการท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับรองนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ได้มีการเน้นย้ำนะครับว่ารัฐบาลก็พร้อมที่จะสนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ชายแดนใต้ด้านทั้งโครงสร้างพื้นฐานการคมนาคมทั้งถนนระบบรางและก็รวมไปถึงด่านพรมแดนและก็ระบบขนส่งครับเพื่อที่จะเชื่อมเมืองหลักกับชุมชนเพื่อที่จะให้ประชาชนเดินทางสะดวกปลอดภัยและเข้าถึงโอกาสทางเศรษฐกิจพร้อมกับผลักดันนะครับให้เศรษฐกิจฐานรากเข้มแข็งยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืนครับ